สวัสดีครับ BMAT Daily ตอนที่ แปด นะครับสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเข้าชมรายการนี้นะครับ ขอให้น้องๆเนาะหนึ่งก็คือไปดาวน์โหลดเอกสารจากลิงก์ด้านล่างนะครับ มันจะลิงก์ไปที่ YouTube นะครับ เราดาวน์โหลดเอกสารเสร็จนะครับ ผ่าน Google Drive เนี่ยนะครับ ให้ลองทำก่อนนะครับ ข้อละ สาม นาที พอทำเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ก็จับเวลาเนาะจับเวลา สาม นาทีเสร็จปุ๊บทำเสร็จปุ๊บนะครับ หยุดจับเวลา ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น คราวนี้ลองทำโดยไม่จับเวลา ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมันจะออก ถ้ามันไม่ออกไม่ออกหรือออกแล้วเนี่ยค่อยมาดูวิดีโอนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกไปด้วยเนาะอย่ามาฟังวิดีโออย่างเดียวเพราะมันจะไม่ได้ฝึก นะครับ หรือถ้าใครอยากจะเริ่มก็ย้อนไปดูที่ episode หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ทำมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะเนาะตอนที่แปดนะครับ จะมีอีกสองข้อนะครับ เราไปเริ่มเลยนะครับเขาบอกว่าบริษัททำความสะอาดแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ชื่อว่า Spring Cleaning เนี่ยนะครับเขาซื้อเนาะ bleach ก็คือน้ำยา ฟอกผ้าขาวนะครับเขาซื้อ bleach มาจากโรงงานโรงงานหนึ่ง แต่ว่าตอนซื้อมาเนี่ยนะครับ มันจะเข้มข้นเกินไป เขาจะต้องทำการ dilute dilute คือเขาเรียกว่าเจือจางเนาะให้มันให้มันเป็นอัตราส่วนที่เหมาะสม ซึ่งเขา dilute สองครั้งนะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนาะ the first dilution เนี่ยเก้าต่อหนึ่ง แล้วก็ second ก็คือสี่ต่อหนึ่ง คราวนี้โจทย์มันไม่ได้บอกมานี่ว่าเก้าต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งเนี่ยคืออะไร ปกตินะครับตามหลักของเคมีเนี่ยเนาะ dilute ก็คือการผสมกับน้ำนะครับเรามี bleach น้ำยาซักผ้าขาวเนี่ยผสมน้ำในอัตราส่วนเก้าต่อหนึ่งซึ่งเราก็ต้องนะครับตีความอีกว่าเราจะต้องใช้ bleach เนี่ยแค่หนึ่งส่วน แล้วก็ใช้น้ำเนี่ยเก้าส่วน เพราะปกติเวลาเราไป ละลายน้ำเนี่ยไปเจือจางในน้ำเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเยอะๆแล้วใส่น้ำน้อยๆไม่ใช่นะครับเราจะใส่ bleach แค่หนึ่งส่วนแล้วก็ใส่น้ำอีกเก้าส่วน เนาะในการครั้งแรก เสร็จแล้วมันก็จะเจือจางมาเอาส่วนที่เจือจางเนี่ยไปเจือจางต่ออีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วเขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเนาะถ้าเขาต้องการนะครับ ถ้าเขาต้องการหกลิตร เออเขาต้องการน้ำยาซักผ้าขาวที่ dilute เสร็จสรรพหมดแล้วเนี่ยหกลิตรเอาไปเอาไปซักผ้าต่อระดับโรงงานเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเริ่มจากน้ำยาที่เป็นหัวเชื้อเนี่ย original เนี่ยนะครับเป็นปริมาตรเท่าไหร่ เนาะนะครับ อันนี้คือโจทย์ ซึ่งหนึ่งนะหกลิตรเนี่ยก็คือ หกพัน มิลลิลิตร อ่าต้องรู้ก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่า choice เห็นไหมครับ choice มันหน่วยเป็น ml หมดเลย เราก็ต้องใช้หน่วยให้มันเหมือนกันเนาะก็คือเป็นมิลลิลิตร นะครับ คราวนี้วิธีการเริ่มทำนะนะครับ dilute เนี่ยอาจารย์ก็จะเริ่มก่อนจากอันนี้เลยนะ assume นะครับ assume ตอนแรกเนี่ยนะครับ assume bleach เนาะอาจารย์เขียนย่อๆเลยนะนะครับ ขอใช้ bleach เนี่ยเป็นปริมาตร x ml ซึ่ง x เนี่ยคือคำตอบแล้ว เพราะว่าถ้าคำนวณออกมาได้ x เท่าไหร่เนี่ยก็คือตรงกับตรงนี้เลยคำตอบนะครับ พอเรามี x เนาะนะครับ เราก็จะเอาไป dilute ใช่ไหมครับ first dilution นี่นะครับ dilute ครั้งแรกเนี่ยเนาะนะครับ มันคือ เก้า ต่อ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ซึ่ง เก้า ต่อ หนึ่ง เนี่ย มันหมายความว่าไง มัน imply ว่า มัน imply ว่าเราก็จะผสม เก้า เอ็กซ์ ต่อ หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมนะครับ เก้า ต่อ หนึ่ง ก็คือ เก้า เอ็กซ์ ต่อ หนึ่ง เอ็กซ์ ซึ่ง เก้า เอ็กซ์ นี่คืออะไร เก้า เอ็กซ์ นี่คือน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยก็คือ bleach ของเรานี่แหละนะครับ ผสมผสมผสมกันปุ๊บออกมา มันจะมีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ มันจะไม่ใช่ เก้า เอ็กซ์ นะ เราเอา bleach มา หนึ่ง เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ ปริมาตรอะไรก็ไม่รู้ หนึ่ง เอ็กซ์ มันรวมกับน้ำอีก เก้า เท่า เก้า เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นรวมกันมันจะมีทั้งหมดเท่ากับ สิบ เอ็กซ์ นี่ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เราจะมีปริมาตรทั้งหมดเนี่ย สิบ เอ็กซ์ เลยเป็นถังใหญ่ๆขึ้นมา แล้วเราก็เอาถังเนี้ยนะครับ ไป dilute ต่ออีกรอบหนึ่งในครั้งที่สองอาจารย์เขียนผิดนะครับอ่าใน second dilution นะครับ ซึ่ง second dilution เขาบอกว่าทำแค่ สี่ ต่อ หนึ่ง พอนะครับ สี่ ต่อ หนึ่ง มัน imply ว่าอะไรอ่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม สี่ ต่อ หนึ่ง ก็คือตรงนี้ใส่เครื่องหมายต่อเนาะนะครับไอ้ original เนี่ยที่เราเอามาเนี่ยมันคือมันไม่ใช่ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วนะ เราต้องเอาที่เรา dilute มาจากครั้งแรกก็คือ สิบ เอ็กซ์ นี่ไงเห็นไหมนะครับเอา สิบ เอ็กซ์ แล้วเราเติมน้ำเข้าไปอีก สี่สิบ เอ็กซ์ เพราะมันคือ สี่ เท่าของ สิบ เอ็กซ์ อ่านะครับอาจารย์คิดว่ากระบวนการแบบนี้มันจะง่ายต่อการคำนวณเนาะบางคนคิดในใจได้อาจารย์ก็โอเคถือว่าเราพร้อมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมนะแนะนำให้ทำแบบนี้เรามี เก้า เอ็กซ์ รวมกับ หนึ่ง เอ็กซ์ กลายเป็น สิบ เอ็กซ์ เอา สิบ เอ็กซ์ มาตั้งแล้วก็เติมน้ำไปอีก สี่สิบ เท่าก็เป็น สี่สิบ เอ็กซ์ นะเพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยพอมัน dilute แล้วมันจะกลายเป็นของเหลวที่มีปริมาตรทั้งหมด ห้าสิบ เอ็กซ์ ถังมันเริ่มเลยนะคราวนี้จากตอนแรกมี x เดียวเติมเข้ามาเติมเข้ามาสุดท้ายมี ห้าสิบ เอ็กซ์ ซึ่ง ห้าสิบ เอ็กซ์ เนี่ยผ่านการ dilute มาแล้วสองครั้งใช่ไหมครับแล้ว dilute เนี่ยต้องการสุดท้ายต้องการปริมาตรเท่าไหร่นี่ไงต้องการปริมาตร หกพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จับมาเซตเท่ากันเลยนะครับตรงนี้เนาะ หกพัน ที่อาจารย์ต้องการเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เอ็กซ์ นี่ไงเออนะครับมันคือ ห้าสิบ เอ็กซ์ ที่เรา dilute มาแล้วสองครั้งเพราะฉะนั้นแก้สมการออกมานะครับได้ x เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับและส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบคืออะไรก็คือ original นี่ไง x เนี่ยครับคือ original ของ bleach ที่เราเริ่มใช้เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ก็ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร อ่านะครับเห็นไหมกระบวนการแบบนี้ทำให้เราไม่หลงด้วยไม่พลาดบางคนใช้เป็นเอาเก้าคูณสี่เห็นไหมนะครับมีเก้าเท่าเนาะเอาเก้ามาคูณสี่กลายเป็นสามสิบหก สามสิบหกแล้วก็ไปหารกับ สามพันหกร้อย ก็จะผิดเลยเพราะว่าการ dilute มันไม่ใช่การทำแบบนั้นมันจะต้องรวมกับปริมาตรเดิมเข้าไปด้วยนะครับอ่ะเนาะนะครับจบข้อแรกนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ข้อที่สองนะครับข้อสิบหก อ่ะข้อที่สองนะข้อที่สองเนี่ยมันเป็นโจทย์คล้ายๆเป็นโจทย์อ่า puzzle นะเป็นโจทย์ประเภทที่จะเรียกว่า puzzle ก็คือ ไม่ค่อยได้ใช้คณิตศาสตร์เท่าไหร่แต่เป็นการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้โจทย์นะครับลองผิดลองถูกลองนู่นลองนี่นะครับเป็นการแก้โจทย์สนุกสนุกเหมือนเกมมากกว่า แต่พอดีข้อนี้ puzzle มันใช้คณิตศาสตร์แบบบวกลบคูณหารเล็กๆเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยทำให้โจทย์ข้อนี้มีความ complex ขึ้นนิดหน่อย เนาะนะครับ เขาบอกว่า Missus Smith เนี่ยนะครับ Miss Smith เนี่ยนะครับเขามี หลานเนี่ยทั้งหมดสามคน นะครับก็คือหนึ่งเนาะก็คือชาลส์นะครับอาจารย์ขอไฮไลท์ไว้ก่อนเนาะมีชาลส์นะครับปื๊ดมีเบอร์ตี้แล้วก็มีอดัม นะครับสามคน ซึ่งแทนที่จะบอกตรงๆว่าแต่ละคนอายุเท่าไหร่เนาะเขาก็บอกว่าอ่ะอันดับแรกนะครับ ตอนปี สองพันสิบ นี่นะนะครับมันเริ่มตรงนี้นะครับ in สองพันสิบ เนี่ยนะครับ เบอร์ตี้เนี่ยนะครับมีอายุเป็นสองเท่าของอดัม อ่านะนะครับไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ซ้อนไฮไลท์เลยนะเบอร์ตี้นะครับ มีอายุเป็นสองเท่าของอดัมเพราะฉะนั้นเราก็สมมุติเหมือนเดิมตัวแปรเลยนะครับปี สองพันสิบ ปีมันมาเกี่ยวข้องนะเพราะถ้าปีเปลี่ยนอายุเขาก็เปลี่ยนใช่ไหมนะครับ ปี สองพันสิบ เนาะนะครับอาจารย์เริ่มจากอดัมก่อนอดัมเนี่ยเป็น x แล้วก็ นะครับ เบอร์ตี้เนี่ยนะครับให้เป็น สอง เอ็กซ์ เพราะเขามีอายุเป็นสองเท่าของอดัม นะครับเราสามารถใช้ให้เบอร์ตี้เป็น x ก็ได้แล้วอดัมก็จะกลายเป็น x ส่วนสอง ใช่ไหมแต่อาจารย์ไม่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบทำกับเศษส่วนนะมันทำให้เรามีโอกาสผิดพลาดอาจารย์ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับให้อดัมเป็น x ซะเบอร์ตี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ก็จบนะครับตัวเลขกลมๆลงตัวเลยนะครับ คราวนี้เขาบอกว่า and that in twenty fifteen ก็คือปี สองพันสิบห้า ห้า ปีถัดมานะครับ เนาะอายุของเขาทั้งสองคนเนี่ยนะครับจะต่างกัน ห้า ปี หมายความว่านะครับปี สองพันสิบห้า เนาะนะครับ ก่อนที่จะไปทำตรงนั้นเราเขียนอายุที่เปลี่ยนไปก่อน เนาะอดัมเนี่ยเขาอายุ x ใช่ไหมตอนปี สองพันสิบ เพราะนั้น สองพันสิบห้า เขาก็ต้องอายุกลายเป็น x ใช่ไหมครับบวกด้วยห้า อ่านะแล้วก็เบอร์ที่ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ นะครับบวกด้วย ห้า เหมือนกันเพราะว่า ห้า ปีผ่านไป ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้นะเนี่ยสองพันสิบกับสองพันสิบห้านะครับ มันผ่านมาเนี่ยทั้งหมด ห้า ปี เนาะอาจารย์ก็เลยใช้สีน้ำเงินให้เราเห็นนะนะครับว่าเขาเป็น x บวกห้า ซึ่งพอมาอ่าน condition condition มาอยู่ข้างบน เขาบอกว่า นี่นะ there are five years between Bertie and Adam แสดงว่าตอนเนี้ยนะครับอายุเขายังห่างกันห้าปีพอดี เนาะจริงๆสองพันสิบมันก็ต้องห่างกันห้าปีเหมือนกันใช่ไหม นะครับสองพันสิบที่แล้วห่างกันห้าปีสองพันสิบห้าก็ห่างกันห้าปีเหมือนเดิมนะครับไม่รู้โจทย์จะให้มาทำไมเนาะอาจารย์ทำตามโจทย์ละกันเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จับลบกันเลย สอง เอ็กซ์ บวกห้านะครับลบด้วยใช่ไหมครับ x บวกห้า ขอใส่วงเล็บทั้งสองอันใช่ไหมเบอร์ตี้ลบด้วยอดัมมันต้องเท่ากับห้าใช่ไหมเพราะเขาบอกว่า ต่างกันห้า ห้าปี นะครับอ่ะแก้สมการปุ๊บปุ๊บตัดออกมาจะได้ x เนี่ยเท่ากับห้า แสดงว่าอะไรแสดงว่าเมื่อปี สองพันสิบ นะครับอันนี้กลับมาแทนค่าเลยนะนะครับเมื่อปี สองพันสิบ เนาะอดัมเนี่ยมีอายุเท่ากับห้าปี แล้วก็เบอร์ตี้จะมีอายุเท่ากับสิบปี นะครับ five year old years old กับ ten years old แต่โจทย์ไม่ได้ถามทั้งอดัมและเบอร์ตี้ อาถามด้วยถามด้วยแต่โจทย์บอกว่ามีชาวด้วยนี่ชาวนะครับคนสุดท้ายคนที่ท่านสุดท้าย ชาวกับอดัมเนี่ยห่างกันสามปี นะครับซึ่งชาวเนี่ยเขาบอกว่าเป็น middle grandchild แสดงว่าชาวเป็นคนกลางชาวจะอายุน้อยกว่าอดัมไม่ได้เพราะเขาต้องอยู่ตรงกลางระหว่างอดัมกับเบอร์ตี้จะไปอายุน้อยกว่าอดัมไม่ได้นะคำว่าห่างสามปีเนี่ยมันอาจจะห่างบนห่างล่างได้ไงอาจจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ นะครับแต่ว่าข้อนี้เขาบอกว่าต้องเป็นคนกลาง เพราะฉะนั้นชาวก็จะมาแทรกอยู่ตรงนี้เลย นี่ใช่ไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยชาวจะต้องมาแทรกอยู่ตรงนี้ซึ่งชาวห่างจากอดัมสามปีเพราะฉะนั้นชาวก็จะต้องกลายเป็นแปดปี นะครับ อ่ะสรุปเนาะนะครับพอดีข้อนี้มันไม่มี choice ให้เรานะครับอาจารย์ก็จะเขียนเนาะสรุปนะครับอดัมเนี่ย นะครับอายุโจทย์หูโจทย์รออีกปีสองพันสิบห้านี่โจทย์บอกปีสองพันสิบห้า โจทย์ไม่ได้บอกว่าปีสองพันเป็นเท่าไหร่ เนี่ยอาจารย์ทำตรงเนี้ยมันคือปีสองพันใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องบวกอีกห้าปีให้เป็นปีสองพันสิบห้าเพราะฉะนั้นอีกปีสองพันสิบห้านะนะครับนี่โดนเกือบโดนหลอกแล้ว in สองพันสิบห้า นะครับอดัมก็จะกลายเป็นสิบ เนาะนะครับคนกลางก็จะเป็นชาว ชาวแปดเนาะก็บวกห้าก็กลายเป็นสิบสาม แล้วก็คนสุดท้ายก็คือเบอร์ตี้ นะครับเบอร์ตี้จากสิบก็จะกลายเป็นสิบห้า โอ้เกือบโดนหลอกแน่นะครับ คิดออกมาแล้วเรียบร้อยเนาะห้า แปด สิบ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับแต่นั่นมันคือปีสองพันสิบ ดีเขาไม่ถามปีสองพันสิบห้าเอ้ยสองพันยี่สิบเราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะเพราะนั้นนี่คือคำตอบเนาะอดัมสิบชาวสิบสามแล้วก็เบอร์ที่สิบห้านะครับ เรียบร้อยเนาะนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับ BMAT Daily ตอนถัดไปครับขอบคุณครับ